สวัสดีค่ะ เรามาประกอบองค์หน้านางกันนะคะ ขั้นตอนแรกเราจะต้องม้วนนิ้วยอดองค์หน้านางก่อนนะคะ แล้วก็เราจะใส่ริบบิ้นนะคะ สังเกตดูนะคะ เราจะใส่ริบบิ้นต่ำลงมาจากฐานดอกพุดนี่ประมาณสักหนึ่งนิ้วนะคะ ส่วนนิ้วอันที่สองนี้เราเอาไว้สำหรับทำนิ้วหน้านางนะคะ เราจะม้วนในลักษณะเดียวกันค่ะ แล้วก็เราจะใส่ริบบิ้น ใกล้ๆกับฐานของดอกพุดเลยนะคะ คือระยะเราจะไม่เท่ากันนะคะ สังเกตดูเห็นไหมคะ ซ้ายมือนี่จะเป็นยอด ขวามือคือเราจะทำนิ้วหน้านาง หลังจากนั้นเราก็จะมาห่อด้วยใบตองโดยการยกนะคะ นิ้วหน้านางเราจะทำทั้งหมดแปดนิ้วนะคะ นับรวมยอดด้วยก็จะรวมเป็นทั้งหมด เก้านิ้วนะคะ ขั้นตอนแรกคือนำนิ้วยอดมานุ่งยกนะคะ หลังจากนั้นก็เราก็จะใส่นิ้วหน้านาง นับเป็นนิ้วที่สองนะคะ แล้วก็ห่อยกนะคะ นุ่งยกปั๊บต้องจับดูดีๆนะคะ จับให้ได้ตรงๆค่ะ แล้วเราก็จะมานุ่งยกกันนะคะ ต่อไปเป็นนิ้วที่สามค่ะ เราก็จะนุ่งยกเหมือนนิ้วที่สองนะคะ ทำเหมือนเดิมเลยค่ะเมื่อประกอบได้สามนิ้วหรือสามชั้นแล้วนะคะ ชั้นที่สี่นี้เราจะใช้นิ้วหน้านางทั้งหมดสามนิ้วนะคะ โดยการประกอบด้านขวาก่อนนะคะ แล้วก็ด้านซ้าย ขวาซ้ายนี่จะประกอบเฉียงๆนะคะ แล้วตรงกลางเนี่ยเราจะดูตรงยอด เอ่อนิ้วนะคะ ยอดนิ้วตรงที่เป็นดอกพุดนะคะ ให้มีระดับลดหลั่นกันมานิดหน่อยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นชั้นที่ห้านะคะ จะทำเหมือนชั้นที่สี่ค่ะ คือประกอบขวาประกอบซ้าย ประกอบตรงกลางนะคะ โดยให้มีระดับการเฉียงด้านขวาซ้ายเฉียงนะคะ ตรงกลางก็ ลดหลั่นกันลงมาค่ะ เมื่อประกอบครบแล้วนะคะ เราก็จะนุ่งผ้า จะสังเกตนะคะ ชั้นที่ สี่กับชั้นที่ห้าเนี่ย เราจะไม่นุ่งยกนะคะ เราจะนุ่งผ้าแบบธรรมดานะคะ เมื่อประกอบเสร็จแล้วเราก็จะนำใบตองมาทำเป็น ชายธงนะคะ สามเหลี่ยมชายธง เพื่อปิด ไม่ให้เห็นแม็กนะคะ ปิดเก็บความเรียบร้อยนะคะ ค่ะ เราก็จะตัดส่วนที่เกินออกไปนะคะ เก็บให้เรียบร้อยค่ะ การประกอบ องค์หน้านางก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชมค่ะ